ในจักรวาลที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความลึกลับ การค้นหาชีวิตนอกโลกคือหนึ่งในคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่มนุษยชาติกำลังค้นหาคำตอบ ดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกและดาวที่อยู่ในเขตเอื้ออาศัยเป็นจุดเริ่มต้นในการสำรวจว่าเราจะพบชีวิตจากที่ไหน สวัสดีครับคุณกำลังรับชมเรื่องราวแห่งดวงดาว วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบในโลกของการสำรวจจักรวาล และชีวิตที่อาจซ่อนอยู่ในที่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน โลกนี้เราอยู่เพียงลำพังจริงหรือ การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเบื้องต้นกลับชวนให้เรามีความหวัง เพราะในกาแล็กซีของเรามีดาวเคราะห์นับไม่ถ้วนที่มีลักษณะคล้ายกับโลกของเรา จากการสังเกตทั้งจากพื้นโลกและอวกาศยืนยันแล้วว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของเราหลายพันดวง และนักวิทยาศาสตร์คาดว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกของเราน่าจะมีดาวเคราะห์อย่างน้อย หนึ่งร้อยพันล้านดวง แต่ถึงตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานของสิ่งมีชีวิตนอกโลกเลย คำถามคือการเกิดขึ้นของชีวิตในจักรวาลเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายและพบได้ทั่วไป หรือจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่หายากอย่างยิ่ง การค้นหานี้ยังคงดำเนินต่อไปและบางทีในอนาคตเราอาจจะพบคำตอบก็เป็นได้ ในช่วงเวลาหลายพันปีที่มนุษยชาติตรึกตรองถึงจักรวาล พวกเราเป็นคนกลุ่มแรกที่รู้ความจริงหนึ่งอย่างแน่นอน ดวงดาวที่อยู่นอกเหนือจากดวงอาทิตย์ของเรานั้นเต็มไปด้วยดาวเคราะห์พวกมันมีหลากหลายประเภท และมีจำนวนไม่น้อยที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรา อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับคำถามทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ การได้รับคำตอบต่อคำถามนี้กลับก่อให้เกิดคำถามใหม่ๆตามมา ดาวเคราะห์นอกระบบเหล่านี้มีสักดวงหรือไม่ที่มีสิ่งมีชีวิตบางรูปแบบ ชีวิตเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงใด และมันดำรงอยู่นานแค่ไหน ความเงียบอันน่าขนลุกของจักรวาลมีชื่อเรียกของมันเอง พาราดอกของแฟร์มี นักฟิสิกส์ชื่อดังเอนริโก แฟร์มี ได้ตั้งคำถามว่าทุกคนอยู่ที่ไหน แม้จะเดินทางด้วยความเร็วที่ช้าก็ตาม แต่การดำรงอยู่ของจักรวาลนับพันล้านปีนั้น ควรจะเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและเทคโนโลยีสามารถเดินทางข้ามกาแล็กซีได้ แล้วทำไมจักรวาลถึงยังเงียบเชียบขนาดนี้ ในขณะเดียวกันการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาได้เติมเต็มบางส่วนของสมการเดรก ซึ่งเป็นชุดของตัวเลขที่อาจช่วยบอกเราได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาในจักรวาลมีจำนวนเท่าใด แม้ว่าส่วนใหญ่ของสมการนี้ยังคงว่างเปล่า ทั้งสัดส่วนของดาวเคราะห์ที่มีชีวิต มีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและมีเทคโนโลยีที่ตรวจจับได้ แต่สมการนี้ชี้ให้เห็นว่าในอนาคตเราอาจจะได้คำตอบ ซึ่งดูเหมือนจะให้ความหวังมากกว่าความเงียบของแฟร์มี เรากำลังยืนอยู่ที่จุดเปลี่ยนในการค้นหาสิ่งมีชีวิต เราพบดาวเคราะห์นับพันดวงในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา โดยมีจำนวนมากที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกและโคจรอยู่ในเขตเอื้ออาศัยของดาวฤกษ์ ซึ่งเป็นระยะห่างที่น้ำในสถานะของเหลวสามารถคงอยู่บนพื้นผิวได้ เรารู้ว่ากาแล็กซีนี้น่าจะมีดาวเคราะห์นับล้านล้านดวง กล้องโทรทัศน์ทั้งในอวกาศและบนพื้นโลก รวมถึงเทคโนโลยีการตรวจจับระยะไกลของเรากำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่จนถึงตอนนี้สิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวที่เรารู้จักคือบนโลกใบนี้ ณ เวลานี้เรากำลังจ้องมองเข้าไปในความเวิ้งว้าง หวังว่าใครบางคนอาจกำลังจ้องกลับมาเช่นกัน เราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลหรือไม่ จนถึงตอนนี้สิ่งมีชีวิตเพียงอย่างเดียวที่เรารู้จักคือสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา แต่เรากำลังค้นหาอยู่ คำถามใหญ่มีสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือไม่มาพร้อมกับเครื่องหมายดอกจัน เราไม่มีนิยามของสิ่งมีชีวิต ที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากล แต่กระนั้นเราอาจไม่จำเป็นต้องมี เราเพียงแค่ต้องตรวจจับสัญญาณบ่งบอกถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ และเรามีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับลักษณะของสัญญาณเหล่านั้น จากตัวอย่างบนโลกใบนี้ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บที่ถูกปล่อยขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจให้เราได้เห็นครั้งแรกถึงส่วนผสมของก๊าซ ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก กล้องเว็บหรือยานอวกาศที่คล้ายกันในอนาคต อาจตรวจจับสัญญาณของชั้นบรรยากาศที่คล้ายกับของโลกเราเช่นออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของการมีสิ่งมีชีวิต กล้องโทรทัศน์ในอนาคตอาจสามารถตรวจจับสัญญาณของการสังเคราะห์ด้วยแสง การเปลี่ยนแปลงแสงเป็นพลังงานเคมีโดยพืช หรือแม้แต่ก๊าซหรือโมเลกุลที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและเทคโนโลยีอาจสร้างมลพิษในชั้นบรรยากาศเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นบนโลก ซึ่งสามารถตรวจจับได้จากระยะไกล แน่นอนว่าบางทีสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้คือการประมาณความน่าจะเป็น แต่อย่างไรก็ตามการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบที่มีความน่าจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีสิ่งมีชีวิตจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ สิ่งมีชีวิตอาจถูกค้นพบใกล้ตัวเราเองใต้ผิวดินของดาวอังคาร หรือในมหาสมุทรใต้พื้นผิวที่มืดมิดของยูโรปาดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี หรือบางทีความฝันอันยาวนานอาจกลายเป็นจริง และเราจะได้ยินการสื่อสารของอารยธรรมต่างดาว เราอาจพบหลักฐานของร่องรอยทางเทคโนโลยี หรือเทคโนโลยีที่เหลือทิ้งไว้ เช่นมลพิษทางอากาศ อย่างไรก็ตามหากไม่มีโชคช่วยงานนี้จะยากขึ้นมาก แสงจะเป็นกุญแจสำคัญ แสงจากชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบที่ถูกแยกออกเป็นสเปกตรัมสีรุ้งเหมือนบาร์โค้ด วิธีนี้เรียกว่าสเปกโตรสโคปีแบบทรานซิต ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถระบุรายการก๊าซและสารเคมีในชั้นบรรยากาศของโลกเหล่านั้น รวมถึงสารที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตด้วย พวกมันอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อน ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ในหุบเขาแห้งแล้งของแอนตาร์กติกา ในรูร้อนใต้ทะเล และพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกตัวออกจากสายพันธุ์ของเรามานับพันล้านปีแล้ว เอ็กซ์ตรีมโอโฟ คือสิ่งมีชีวิตที่ชื่นชอบสิ่งแวดล้อมสุดขั้ว พวกมันสามารถเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่สามารถทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นได้ พวกมันอาจเป็นตัวอย่างของชีวิตที่แปลกประหลาดบนโลกที่ห่างไกล มีดาวเคราะห์นอกระบบมากกว่า สี่พันเก้าร้อย ดวงที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีอยู่ในทางช้างเผือกของเรา แต่ตัวเลขจริงๆอาจสูงถึงหลายล้านล้านดวง หนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์มีในการเริ่มต้นการค้นหาดาวเคราะห์ที่สามารถรองรับชีวิตได้คือแนวคิดที่เรียกว่าเขตที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัย เขตนี้คือระยะห่างจากดาวที่อุณหภูมิอาจเอื้อให้เกิดน้ำในสถานะของเหลวบนพื้นผิวดาวเคราะห์ได้ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆที่จำเป็นเช่นขนาดดาวเคราะห์ที่เหมาะสม บรรยากาศที่รองรับและดาวที่มีความเสถียรไม่เกิดการระเบิดที่อาจทำลายชีวิตได้ เขตที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยก็เหมือนเป็นการคัดกรองเบื้องต้น เพื่อหาดาวเคราะห์ที่มีโอกาสมากที่สุดในการรองรับเงื่อนไขที่เหมาะสมต่อการมีชีวิต การกำหนดเขตเอื้ออาศัย คือระยะห่างจากดาวฤกษ์ที่น้ำในสถานะของเหลว สามารถคงอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ได้ เขตเอื้ออาศัยยังถูกเรียกว่าโซนกอลดิล็อกซึ่งเป็นสถานที่ที่สภาพแวดล้อมอาจจะเหมาะสมพอดี ไม่ร้อนเกินไปและไม่เย็นเกินไปสำหรับการดำรงอยู่ของชีวิต มันช่วยได้มากหากเริ่มต้นจากดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับโลกของเรา แต่คำว่าคล้าย หมายถึงอะไร มีการค้นพบดาวเคราะห์หินหลายดวงที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของการมีชีวิตตามสิ่งที่เราได้สังเกต ในระบบสุริยะของเราเอง ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่เป็นก๊าซเช่นดาวพฤหัสบดีดูเหมือน จะไม่น่ามีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออาศัยได้ แต่ดาวเคราะห์ขนาดโลกส่วนใหญ่ที่ถูกค้นพบมีการโคจรรอบดาวแคระแดง ซึ่งดาวเคราะห์ขนาดโลกที่โคจรอยู่ในวงโคจรที่กว้างรอบดาวที่คล้ายกับดวงอาทิตย์จะยากที่จะตรวจจับได้ และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงดาวเคราะห์นอกระบบที่สามารถเอื้ออาศัยได้ เรากำลังพูดถึงดาวฤกษ์ของพวกมัน ซึ่งเป็นแรงสำคัญในระบบดาวเคราะห์ใดๆ เขตเอื้ออาศัยที่อาจรองรับดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตได้จะกว้างขึ้นสำหรับดาวฤกษ์ที่ร้อนกว่า ดาวแคระแดงที่มีขนาดเล็กกว่า และมีความสว่างน้อยกว่า ซึ่งเป็นประเภทที่พบมากที่สุด ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา จะมีเขตเอื้ออาศัยที่แคบกว่ามากเช่นในระบบดาวแทรปพิสต์หนึ่ง ดาวเคราะห์ในเขตเอื้ออาศัยที่แคบกว่าของดาวแคระแดง ซึ่งอยู่ใกล้ดาวมาก จะได้รับรังสีเอ็กซเรย์และรังสีอัลตราไวโอเลตในระดับที่รุนแรง ซึ่งอาจมีความเข้มถึงหลายแสนเท่าของที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์ แล้วเรากำลังมองหาชีวิตอยู่ที่ไหนและทำไม มุกเก่ามีคำตอบให้ เมื่อถามว่าทำไมเขาถึงค้นหากุญแจรถที่หายไปใต้โคมไฟบนถนนในคืนที่มืด เขาตอบว่า เพราะแสงดีกว่า ชีวิตบนดาวเคราะห์อื่น อาจไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตบนโลกเลย อาจเป็นชีวิตที่เราไม่รู้จักก็ได้ แต่การค้นหาสิ่งที่คุ้นเคยในตอนแรกอาจสมเหตุสมผลกว่า ชีวิตในแบบที่เรารู้จักน่าจะหาง่ายกว่าและแสงดีกว่า ในเขตเอื้ออาศัย หรือพื้นที่รอบดาวฤกษ์ที่อุณหภูมิของพื้นผิวดาวเคราะห์อาจเอื้ออำนวยให้มีน้ำในสถานะของเหลว ความคล้ายคลึงกับโลกยังคงชัดขึ้นในการค้นหาชีวิตดาวเคราะห์หินหลายดวง ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกได้ถูกตรวจพบ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการมีชีวิตตามสิ่งที่เราได้สังเกต ในระบบสุริยะของเราเอง ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ ที่เป็นก๊าซเช่นดาวพฤหัสบดีดูเหมือนจะไม่น่ามีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออาศัยได้ แต่ดาวเคราะห์ขนาดโลกส่วนใหญ่ที่ถูกค้นพบมีการโคจรรอบดาวแคระแดง ซึ่งดาวเคราะห์ขนาดโลกที่โคจรอยู่ในวงโคจรที่กว้างรอบดาวที่คล้ายกับดวงอาทิตย์จะยากที่จะตรวจจับได้ อย่างไรก็ตามดาวแคระแดงเหล่านี้มีลักษณะที่อาจเป็นอันตราย โดยเฉพาะในช่วงวัยหนุ่มของพวกมัน การปะทุของพลังงานที่รุนแรงมักเกิดขึ้นบ่อยครั้งจากพื้นผิวของดาว ซึ่งสามารถฆ่าชีวิตบนดาวเคราะห์ที่โคจรใกล้เคียง ซึ่งชีวิตเพิ่งเริ่มตั้งตัวได้ นี่เป็นข้อเสียในการหาชีวิต เนื่องจากดวงอาทิตย์ของเราทำให้เกิดชีวิตบนโลกมานานเกือบ สี่พัน ล้านปี ข้อคิดที่เป็นที่ยอมรับทั่วไปคือดาวฤกษ์ที่เหมือนกับดวงอาทิตย์จะเป็นผู้สมัครที่ดีที่สุด ในการค้นหาดาวเคราะห์ที่อาจเอื้ออาศัยได้ แต่ดาวฤกษ์ประเภท G เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ของเรากลับมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าและพบได้น้อยกว่าในกาแล็กซีของเรา การค้นหาชีวิตในจักรวาลไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบที่มีลักษณะคล้ายโลกเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ด้วยการมองหาดาวที่มีเขตเอื้ออาศัย และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับชีวิตที่เราคุ้นเคย ดาวแคระสีส้ม และดาวแคระเคอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากมีอายุยืนยาว และอาจสนับสนุนกระบวนการวิวัฒนาการทางชีวภาพได้มากขึ้น แม้การค้นหาชีวิตจะเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ความหวังในการค้นพบสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ที่เหมาะสมยังคงอยู่ เราอาจยังต้องรอการค้นพบครั้งสำคัญในอนาคต หรือรอให้เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นจนสามารถตรวจจับสัญญาณของสิ่งมีชีวิตได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ไม่แน่ว่าในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้ากล้องโทรทัศน์รุ่นใหม่ หรือภารกิจอวกาศแห่งอนาคต อาจไขความลับของจักรวาลและช่วยให้เราได้พบคำตอบว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่นอกโลกหรือไม่ และบางทีในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ อาจมีบางสิ่งที่กำลังรอการค้นพบจากพวกเราอยู่ก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วอย่าลืมแวะไปดูวิดีโออื่นๆ จากช่องของเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ